โอ้โห โคตรแจ่ม แต่วันนี้คนเยอะนะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่มีคนนะแต่เอาไปเอามา คนเยอะมาก เฮ้ยแต่บรรยากาศแบบ มันได้อะเออผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอะ แต่บรรยากาศมันได้ว่ะ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพื่อนร่วมเดินทาง สวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับผม ก็วันนี้จะเป็นทริปง่ายๆผมจะ ใช้คำว่าไปขี่รถเล่นดีกว่าผมจะไปขี่รถเล่นอ่าเป็นถนนเลียบชายทะเลอยู่ที่สมุทรปราการก็บ้านผมเองอะ อยู่ใกล้บ้านผมเลย ก็ตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบแล้ว สี่โมงห้าสิบไปเดี๋ยวเราออกเดินทางเลย Let's go ไปครับไป วันนี้ทริปใกล้ๆครับผม วันนี้เราเดินทางใกล้ๆ แค่ บางปูนี่เอง ก็อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ สิบกิโล แต่ว่าบอกตรงๆว่า ผมก็ไม่เคยไปนะ ไอ้ถนนเลียบชายทะเลตรงบางปูเนี่ย เห็นเขาว่ามันยาวสองกิโลอ่ะ วันนี้รถเยอะจังเลย ห้าโมงแล้วนะตอนนี้ออกมา มัวแต่ มัวแต่ไปล้างรถอยู่ ล้างรถเช็ดขี้นกอยู่ ร้อยวันพันปีนกไม่เคยขี้ใส่ มาขี้ใส่วันนี้เนี่ยวันที่จะออกไปเที่ยวเนี่ย บ้าบอคอแตกจริงๆ ไปฮะเดี๋ยวเรายูเทิร์นยูเทิร์นขวานี่ออกข้างหน้าแล้วก็ เราไปออกเส้นสุขุมวิทสายเก่า ผมจะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกด้วย ไปครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะ ไปดูวิวพระอาทิตย์ตกที่ถนนเลียบชายฝั่งทะเลบางปู สมุทรปราการ มีรถเปล่าวะ ไปครับไป ก็วันนี้เป็นทริปง่ายๆสบายๆครับผม ใกล้ๆ ก็เนื่องจากว่าผมเพิ่งจะได้ไมค์ตัวใหม่นะครับมานะ เป็นไมค์ของ ดี เจ ไอ ไมค์สาย ก็เก้าร้อยกว่าบาท ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ก็คุณภาพเสียงในคลิปเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย จะเป็นไมค์ของ ดี เจ ไอ ที่เชื่อมต่อกับกล้องที่ผมอัดอยู่เนี่ยเป็นกล้อง GoPro สิบ ผมก็เลยอยากจะมาลอง test ดูครับผม แต่จะมา test เฉยๆก็กระไรอยู่ไหนๆก็ออกจากบ้านแล้ว ก็ขอลองมาขับรถเล่นด้วยเลยแล้วกัน พอดีผมไปเปิดเจอใน YouTube อ่ะมันเด้งขึ้นมา ก็มีถนนเลียบชายฝั่งทะเลที่มันอยู่ใกล้บ้านผมเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เคยมาด้วยซ้ำไป วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองขี่รถเล่นดู แล้วก็ทดสอบไมค์ตัวที่ผมจะเพิ่งจะซื้อมาด้วยโอ้รถเยอะจังเลยวันนี้ เราน่าจะผมจะเข้าทางเทศบาลทอยซอยเทศบาลบางปูหนึ่งร้อยแปด ก็มอไซค์ก็สามารถเข้าทางนั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องไปเข้าทาง ไปเข้าทางวัดศรีประจันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยเท่าที่ผมดูรีวิวมาเนี่ย ก็สามารถเข้าทางซอยเทศบาลบางปูหนึ่งร้อยแปดได้เลย ก็ปักหมุดไปตามผมได้เลย สะพานปลาจุดชมวิวบางปูเนี่ยครับผม ถ้าใครอยู่สมุทรปราการ วันหยุดสุดสัปดาห์เงี้ยไม่รู้จะไปไม่รู้จะไปขับรถเล่นที่ไหนก็ ลองตามผมมาดูครับผม ไปขับรถล้ออ่าเส้นเป็นถนนที่เลียบชายทะเล ความยาวมันเนี่ยสองกิโลเลยนะ ผมว่าจะไป วันนี้ผมไม่รู้จะไปทันพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า ผมว่าจะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกดินน่ะแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรผมจุดชมวิวถนนเลียบชายฝั่งทะเลที่เราจะไปเนี่ย มันอยู่ใกล้กับเขาเรียกอะไร ตากอากาศบางปู ก็ตากอากาศบางปูเนี่ยเราไปบ่อยแล้วนะ ผมก็จะไปขี่รถเล่นอยากได้ feel แบบขี่รถเล่น ริมทะเลบ้างอะไอ้ตรงตากอากาศบางปูเราต้องจอดรถแล้วเราต้องเดินเข้าไปไงโอ้วันนี้รถเยอะจังเลยเบี่ยงขวาไม่ได้ด้วยเอ้ยได้ปะวะอ๋อได้อยู่ได้อยู่นึกว่าเบี่ยงขวาไม่ได้อาจจะต้องไปยูเทิร์นไกลมากเลยนะถ้าเบี่ยงซ้ายไปเมื่อกี้เนี่ยช่วงนี้ก็กำลังทำถนนนะแถวบ้านผมเนี่ยแถวบางปูเนี่ยรถติดครับผมยิ่งช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยไปทำงานเนี่ยโอ้โหแน่นตึ๊บเลย ก็ตรงๆนี่ผมก็ไม่เคยมาไม่ไม่เคยมาเลยนะ ไอ้ตรงถนนเลียบชายฝั่งทะเลเนี่ย สารภาพตรงๆเลยว่าไม่รู้ว่าเข้าทางไหนเหมือนกัน ไปตาม Google Map อย่างเดียวเลย หาซอยเทศบาลบางปูหนึ่งร้อยแปดก่อน รถก็ค่อนข้างเยอะนะวันนี้ เดี๋ยวก่อน Google Map เขาให้เราเลี้ยวไหนเนี่ย นี่เหรอซอยนี่เหรอ เอาไหนบอกต้องผ่านเทศบาลบางปูร้อยแปดเนี่ยอันนี้ร้อยสี่ ไม่รู้ว่าเข้าได้เหมือนกันหรือเปล่า แต่น่าจะทะลุได้แหละเพราะว่ามันเป็น อ่ามันเป็นถนนเลียบชายทะเลแบบยาวเลย เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบ ขี่ผ่าหมู่บ้านอย่างเงี้ย มันได้เห็นวิถีชีวิตคนแบบ ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านได้มาทำกิจกรรมหน้าบ้านนู่นนั่นนี่ ผมว่ามันเพลินดีนะเวลา ขับมอไซค์ผ่าหมู่บ้านแบบเนี้ย เนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ย บ้าน บางครอบครัวก็ยังทำยังทำเกี่ยวกับการประมงอยู่ เนี่ยก็มีการขุดคลองเข้ามาใน ในเขตของหมู่บ้านนี้ด้วย ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน ก็น่าจะ น่าจะแบบคนเยอะ คนเขามา ขี่รถเล่นขี่รถเที่ยวกันเยอะมากเลย รถยนต์เนี่ยจะเอาเข้ามาไม่ได้นะจะต้องไปเข้าซอยวัดศรีประจัน ก็ มอไซค์เนี่ยเลาะเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนเนี่ยโอ้ย ได้อยู่นะ เนี่ยมีของขายมีคนมา มีคนมานั่งเล่น เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ได้อยู่นะบรรยากาศอะ มีที่นั่งโอ้โหทะเล ลมโกกดีมากเลยไม่รู้ว่า ลมมันจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่าไมค์มันจะได้ยินเสียงลมด้วยหรือเปล่า เฮ้ยได้อะบรรยากาศแบบ ชิลเลยนะ เอามอไซค์ขี่เข้ามาได้เลยนะ แต่รถใหญ่เนี่ยมัน น่าเข้าไม่ได้มันเป็นถนนถนนมันแคบไปหน่อย เฮ้ยแนะนำเลยแบบเฮ้ยดีอ่ะบรรยากาศดีอ่ะ เนี่ยมา พาลูกพาครอบครัวพา คู่รัก พาคู่รักมานั่งเล่น ไอ้ไอ้ตุ๊บโอ้โหไปเดินข้างบนเลย เนี่ยพามานั่งเล่นแบบ บรรยากาศทะเล ชิวๆเลยนะ เฮ้ยคนเยอะว่ะ เอาจริงนี่ผมก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ เฮ้ยเนี่ยบรรยากาศได้โอ้โหทุกคน เนี่ยมาตกปลามานั่งเล่นชิลเลยนะ เฮ้ยบรรยากาศโอเคเลยอะมันเป็นทะเลเป็นป่าชายเลนอะ ผมก็ไม่คิดว่าแถวบ้านผมจะมี จะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ด้วยนะ เอาตรงเลยอยู่มายี่สิบกว่าปีเนี่ยก็ ไม่รู้เรื่องเลยเลย ว่ามีถนนเลียบชายทะเลด้วย เฮ้ยโอ้โหคนเยอะ เดี๋ยวเราจะขับไปที่ บนสะพานชมวิวเลยนะ นู่นน่ะอยู่กลางทะเลนู่นน่ะ เฮ้ยบรรยากาศได้อยู่ เนี่ยหลังอันนี้ช่วงห้าโมงกว่าเนี่ย คนก็เลิกงานมาก็มานั่งชิวๆเฮ้ยได้เลยบรรยากาศดีเลย เฮ้ยโคตรแจ่มเลยว่ะ เดี๋ยวเรา ขับ ไปตรงนี้เลย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นซอยเทศบาลบางปูหนึ่งร้อยแปดแน่เลย เข้ามาก็จะเจอ สะพานที่เป็นจุดชมวิวแบบเนี้ย เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยโคตรแจ่มเลยอะโอ้โหดูดิ ท้องฟ้ากับทะเลนะ พระอาทิตย์ลำไรลำไรแล้วเมฆเริ่มมาบังพระอาทิตย์ละ แจ่มว่ะ คนเยอะเหมือนกันนะทำเล่นไป แล้วกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยทำไมกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยทำไม แถวบ้านมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปเลยครับ ได้อยู่นะ เฮ้ยแจมแจม สวัสดีครับ เฮ้ยโห ลมแรงว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยจริงสวยว่ะ เนี่ยมาตกปลาได้ด้วยนะ เฮ้ยโหบรรยากาศได้เลยว่ะ กูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย นี่นะแบบ วิว โคตรสวยเลย คนเยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปนะตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่มีคน เนี่ยเอาเบ็ดมาตกปลาได้เลยนะ มันอยู่ใกล้ๆกับสถานตากอากาศบางปูอ่ะ เออว่ะเลยมาหน่อยเดียวเอง เลยตรงขนส่งมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย โคตรแจ่ม
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
โอ้ย บรรยากาศโคตรแจ่มเลยลมโคตรแรง อ่า เอาจริงนี่ก็ คนเยอะนะ ผมก็ได้แต่สงสัยตัวเอง กูทำอะไรอยู่ บรรยากาศดีมากเลยโคตรแจ่มเลย อากาศแจ่มมาก อ๋อ สดชื่นนะผม โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ดู วิวมุมนี้ โอ้แจ่ม เฮ้ยสวยอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ เป็นถนนเลียบทะเล ยาวสองกิโลเมตรเลยนะ แจ่มว่ะ บรรยากาศโคตรแจ่มเลย แจ่มจริงว่ะ ใช้ได้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยแต่ว่าฝนโปรยลงมาแล้ว ก็ เดี๋ยวเรากลับเลยแล้วกัน ไม่ดูพระอาทิตย์ตกก็ไม่เป็นไร กลับเลยแล้วกันเพราะว่าฝนเริ่มโปรยลงมาแล้ว แจ่มว่ะบรรยากาศใช้ได้เลย เนี่ย ถ้าใครแบบอยู่สมุทรปราการอยู่บางปูเนี่ย ขี่รถมา นั่งเล่นได้เลยนะ ใช้ได้ค่ะ เนี่ยถ้าใครมีเป็ดนะโอ้โหมานั่งตกปลานั่งเล่น ดื่มเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆโอ้โหชิลเลยสบายเลย แต่วันนี้คนเยอะมาก เอาจริงผมก็ไม่รู้ว่า ผมไปอยู่ไหนมา ทำไมกูเพิ่งมาเห็น คนดิ ตอนแรกที่ขี่มาเนี่ยยังยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะ เขามานั่งชิวๆจิบเครื่องดื่มเย็นๆบรรยากาศได้เลยอะ แจ่มว่ะ เดี๋ยวไปดูตรงบนสะพานนั่นอีกทีนึงแล้วกันไปดูตรงสะพานที่ยื่นออกไปทะเลอะ ขี่ไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันก่อนจะกลับบ้าน ไหนๆก็มาแล้วเอาให้เต็มอิ่ม ตอนเรามามันช่วงห้าโมงกว่าใช่ไหมอันนี้มันหกโมงแล้วอ่ะหกโมงครึ่งแล้วอ่ะ โอ้ได้อยู่นะ แจ่มเลยอ่ะ บรรยากาศโคตรดี ได้เลยอ่ะ แจ่มว่ะ แต่คนเยอะนะ อะไรครับ แจ่มว่ะอากาศได้เลย โทษครับไปไหนครับ บรรยากาศดีอะ ใช้ได้เลย ไป มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันครับผม ถนนเลียบชายฝั่งทะเลสมุทรปราการ เนี่ยถ่ายรูป วิวนี้เนี่ยโหโคตรแจ่มเลยอะ มาถ่ายรูปไปสักหน่อยสักช็อตหนึ่งอะ โคตรแจ่ม สะพานปลาคนเยอะมาก ไม่ใช่สะพานปลาเลยเป็นสะพานที่ยื่นออกมาจากทะเลอะยื่นออกมาในทะเล โอ้ย สวยว่ะ สวยเออแจ่มเลยว่ะ ไปกลับบ้านดีกว่าเรา ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆเม็ดลงมาแล้วนะ แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย บรรยากาศได้เลยแจ่มว่ะ เนี่ยตรงนู้นก็เป็น เป็นเขต หมู่บ้านชาวประมงนะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ เป็นวิถีชีวิตแบบ ที่ผมไม่ค่อยได้เจอ ผมแม่งไม่รู้ไม่รู้ว่าผมไปมุดหัวอยู่ไหนอยู่ไปทำอะไรอยู่ ถ้ารู้เร็วกว่านี้เนี่ยมานานแล้ว เดี๋ยวเราออกทางซอยเทศบาลบางปูร้อยแปดนะ ไปครับผมกลับบ้านแล้วทุกคนในเขตชุมชนที่เป็น ที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงอ่ะ เราจะเห็นได้ว่าบ้านเก่าๆเนี่ยเขาจะยกพื้นขึ้นสูง เพราะว่าช่วงช่วงเวลาที่น้ำทะเลมันหนุนขึ้นมา มันท่วมหมดเลยนะ เนี่ยบ้านเก่าๆเขาจะยกยกพื้นขึ้นสูง ไอ้ถนนเนี่ยตอนแรกจริงๆอ่ะ มันสูงกว่าตัวบ้านด้วยซ้ำไป ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็ลองสังเกตดูดีๆว่า พื้นเขาจะยกขึ้นสูงมาก แต่เรามองจากมองจากมุมถนนไปเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่ว่ามัน มันเสมอกับขอบถนนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย เนี่ยดูเขาจะยกพื้นขึ้นมาสูงมากเลย ผ่าหมู่บ้านนี้เอ้ยมีปั๊มหยอดเหรียญด้วย ผมเป็นคนที่ชอบขี่ผ่าหมู่บ้านนี้มัน มันได้บรรยากาศ ไม่รู้สิผมเป็นคนที่แบบ หลงไหลในการดูวิถีชีวิตผู้คนหรอมั้ง มันได้บรรยากาศดีอ่ะผมชอบอ่ะ อันนี้เรามาโผล่ถนนใหญ่แล้วนะ ว้า รถเยอะจังวันนี้ โผล่ถนนใหญ่แล้วไปแล้วครับทุกคนผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนในบ้านผมเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย